สวัสดีค่ะ เจอกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ กุ้งไม่ได้มาสอนแต่งหน้านะคะ วันนี้ไม่ได้มาเป็นมือใหม่หัดแต่งหน้า แต่วันนี้จะมาเป็นมือใหม่หัดรีวิวของกินนะคะ เย้ ของกินวันนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ กุ้งอยู่จังหวัดเชียงรายนะคะ ตอนนี้เนี่ยกุ้งอยู่ แถวแถวเซ็นทรัลนะคะ แถวแถวบิ๊กซีเชียงรายนะคะ ก็ จะบอกว่าวันนี้นะคะ พอมาถึงเชียงรายแล้วเนี่ย กุ้งก็ได้มีโอกาสไปไหว้พระนะคะ ที่วัดพระแก้วนะคะ แล้วก็ หลังจากกลับมาจากวัดพระแก้วนะคะ ก็ได้ไปเดิน ในบิ๊กซีนะคะ ก่อนจะเข้ามาที่พักนะคะ ก็ไปเจอร้านขนมร้านหนึ่งนะคะ แบบคนเยอะมาก คนแน่นมากนะคะ นั่นก็คือร้านนี้เลยจื้อดึง เห็นไหมคะ ชื่อว่าร้าน ผึ้งน้อยนะคะ ร้านผึ้งน้อยเบเกอรี่ ร้านนี้เนี่ยมีขนมเยอะมากนะคะ แล้วก็กุ้งไปสะดุดตาขนม2อย่างด้วยกันนะคะ ที่ดูแล้วเฮ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ รู้สึกต่อมอยากกินมันแบบพุ่งพล่านขึ้นมานะคะ ก็คือ2อย่างนะคะ นั่นก็คือขนมนี่เลย อันนี้แอบกินแอบชิมไปนิดนึงแล้วนะคะ ชื่อว่าขนม ครีมโฮนนะคะ นี่เลยขนมครีมโฮนเห็นไหมคะ นี่นะ นี่คือขนมครีมโฮนนะคะ ครีมโฮนตัวนี้นะคะ ก็คือมันเป็นเหมือน เป็นโคนเกลียวนะคะ แล้วก็มีครีมนะคะ อยู่ข้างในแบบนี้ โอ้ น่ากินมากๆเลย เป็นครีมสดนะคะ ซึ่งไม่หวานเกินไปนะคะ แล้วก็รสชาติกำลังพอดีนะคะ ประกอบกับ ขนมปังเนี่ยมันกรอบ แล้วก็มีน้ำตาลโรยข้างบนแล้ว อร่อยมากเลยนะคะ เรามาลองชิมกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือแอบชิมไป <laughs> นิดนึงแล้วนะคะ เมื่อสักครู่เนาะ คือ มันอดใจไม่ไหวจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะคะ ว่ารสชาติจะอร่อยแค่ไหนนะคะ กินแล้วนะคะ เด็ดอ่ะ เด็ดจริงๆ อร่อยมากนะคะ <laughs> ครีม ไม่เลี่ยนเนาะ แล้วก็ ครีมไม่แน่นนะคะ ก็แบบ เป็นแบบ ซอฟต์ๆอ่ะ รู้สึกหุ่นดี กินแล้วหุ่นดี <laughs> เกี่ยวไหม นะคะ อร่อยมากๆเลย ขออีกสักทีนะ อีกสักคำ กินขนมนี้แอบปากเลอะนะคะ ถ้าใครที่แบบ
เฮ้ยแบบ ไม่ได้ปากเลยไม่ได้นี่ก็ผ่านไปนะ
หรือจะแบบ ฉีกมาเป็นชิ้นๆ แล้วก็กินได้นะคะ บอกกันเลยว่านี่ใครเปิดคลิปวิดีโอของกุ้งคลิป
นี่ตอนกลางดึกนี้มีหิวแน่นอนนะคะ อร่อยมากๆจริงๆนะครีม
ให้เยอะค่ะ อร่อยมากจริง อย่าลืมนะคะ ครีมโฮนี้ราคา20 บาท ร้านผึ้งน้อยนะคะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะที่กุ้งเห็นแล้ว
เฮ้ยสะดุดตาสะดุดใจมากๆเลยนะคะ
นั่นก็คือ เฮ้ยเขาไม่เขียนชื่อด้วยอะ แท้แดนว้า คือขนมนี้นั่นเองนะคะเป็น ขนมแบบ เหมือน อะไรนะแยมโลไหม ลักษณะเหมือนแป้งแยมโลนะคะแต่ว่าเป็นไส้ หมูหยอง แล้วก็มีน้ำแฉะๆฉ่ำๆแบบ ฟินเวอร์นะคะยังไม่ลองชิมเลยเดี๋ยวจะลองชิมพร้อมๆกับเพื่อนๆนะคะลักษณะเหมือนที่กุ้งบอกว่าเป็นคล้ายๆแยมโลนะคะแต่ว่าเป็นไส้หมูหยองข้างในนะคะแล้วก็มีน้ำฉ่ำๆนี่เลยตื้อดึง
โอ้ดีนะ
นี่เลยค่ะโอ้เห็นไหม เห็นความฉ่ำน้ำของมันไหม แวววาวแวววาวมากชิ้นนี้ราคา30 บาทนะคะแต่ชิ้นใหญ่
อีมากใหญ่เท่าหน้าเลยอะ
นะคะใหญ่เท่าหน้ากุ้งเลยเนาะแล้วเราลองมาชิมกันว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ชิมแล้วนะ กินแล้วนะคะ โห อร่อยอ่ะ ฉ่ำมาก ทุกคน อร่อยมาก มันแบบ
เดี๋ยวเหลือให้นะ <laughs>
ทุกคนคือเฮ้ย เราเคยกินแบบ ที่ มันเป็นแบบนี้เนาะแต่มันไม่ได้ฉ่ำน้ำอันนี้แบบฉ่ำน้ำแล้วอร่อยมาก <laughs> อร่อยจริงๆ ต้องลองนะคะใครที่มาเชียงราย อย่าลืมแวะมานะคะที่ร้าน ชื่อร้านว่าผึ้งน้อย อร่อยมากจริงๆแล้วแบบ ชุ่มฉ่ำ อย่าลืมนะคะ แล้วก็จริงๆมันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นของขึ้นชื่อนั่นก็คือ
สับปะรดนะคะเดี๋ยวเรามารีวิวสับปะรดกันดีกว่า
ของดีอีกหนึ่งอย่างที่จังหวัดเชียงรายมาแล้วห้ามพลาดนั่นก็คือ
สับปะรดภูแลค่ะ
สับปะรดภูแลนะคะอันนี้บอกเลยว่าราคา20 บาทได้มาถุงเบ้อเริ่มมากนี่คือกินไปบ้างแล้วนะคะคืออดใจไม่ไหวมันอร่อยจริงๆมันยั่วยวนใจมากทุกคน อ่ะเรามาลองชิมกันดีกว่าว่า สับปะรดภูแล จากเชียงรายชัดๆเนี่ยจะรสชาติอร่อยแค่ไหนนะคะ ชิมแล้วนะ หวานมากทุกคน ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยอ่ะ อือหือ อร่อยจริงอร่อยจริง ไม่มีความเปรี้ยวเลย พูดเลย แช่ตู้เย็นนะทุกคน ออกมาจากตู้เย็นคือ หวานมากอร่อยมากจริงๆ การันตีความอร่อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวของกิน 3 อย่างของกุ้งนะคะ นั่นก็คือมีขนมเบเกอรี่ 2 อย่างนะคะ นั่นก็คือขนม ครีมโฮนนะคะ แล้วก็ขนม โลหมูยองนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือสับปะรดภูแลของดีจากจังหวัดเชียงราย อร่อยอร่อยเลยนะคะ ขออนุญาตทานน้ำนะคะ มีอีกหลากหลายเมนูนะคะ ที่เป็นของดีจังหวัดเชียงรายนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาจังหวัดเชียงรายก็อย่าลืมมาแวะเวียนชิมของดีของเด็ดของจังหวัดเชียงรายกันได้นะคะ วันนี้คลิปวิดีโอนี้กุ้งต้องขอลาไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีของอะไรอร่อยๆเด็ดๆนะคะ จะนำมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะจ๊ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปก่อนละกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย งาม